สังเกตนะครับ แต่อันนี้ก็เลยอยากเอามาให้ดูครับ โอ้โหฟอสครับสปอส สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะชวนมาดูนะครับท่อเดิมของ Kawasaki W แปดร้อย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครสนใจไหมนะครับแต่ว่าก็อยากจะชวนดูนะครับจะได้ดูให้รู้ว่ามันเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวไปหยิบก่อน โอเค อันนี้นะครับก็เป็นท่อเดิมของ Kawasaki นะ ดับเบิลยู แปดร้อย นะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนี่มาดิบๆเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นสีดำนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นข้างซ้ายนะครับ อยากจะให้ดูกันนะครับจะได้ รู้กันไปนะครับ สภาพจริงท่อใบนี้เนี่ยเป็นท่อที่ติดรถมาก็น่าจะอายุประมาณสามปีกว่านะครับแต่ระยะทางที่วิ่งมาเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าโล สามพัน ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ อันนี้ก็อยากจะให้ดู อันนี้ยางเรียกว่าอะไร ยางกัน ยางกันขาตั้งคู่นะครับ อ่าให้ดู ให้ดูกันจะจะ อ่า หนักมาก รู้สึกเหมือนกำลังเล่นเวทอยู่เลย อ่าครับเห็นเขาว่ากันว่าทำไมคอคอท่อก็ออกจะใหญ่แต่ใครๆก็บอกว่าคอท่อของ ดับเบิลยู แปดร้อย เดิมๆเนี่ย มันรีบข้างในมันเล็กเล็กนะครับอ่ะดูนะครับ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ่าสังเกตนะครับ จะเห็นว่ามันไม่ได้ท่อเพียวๆนะครับมันจะมีชั้นของมันอยู่ อ่าตรงนี้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็น ดับเบิลยู แปดร้อย ตัวเก่านะครับฉะนั้นเนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย จะเป็น ท่อทั้งใบยาวมานะครับไม่สามารถที่จะ แยกคอท่อกับปลายท่อได้ ในส่วนของปลายท่อจะเป็นแบบนี้ อ่า แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ โอ ทู อ่า ให้ดูนะครับท่อนี้เนี่ยก็เป็นท่อเหล็ก ชุบโครเมียมนะครับซึ่งจริงๆคือร้อนมากแล้วเวลาวิ่งเนี่ยเสียงจะดัง มันจะดังป้องแป้งป้องแป้ง
แปงปองแปง
เรียกว่าอาการ backfire เนาะ อ่าเดี๋ยวอันนี้ให้ดูข้างซ้ายแล้วนะครับ ข้างนี้น่าจะมี สิบโลได้มั้งเขาบอกว่าสองข้างนะรวมกันสิบแปดโล อ่า เอามายกแทนเวทครับ อันนี้ข้างขวานะครับข้างขวาเนี่ยจะเป็นท่อ ลักษณะสวมเข้าไปนะครับตรงนี้ อ่าสังเกตสีนะครับสีตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบสีออกแบบเทาๆนะไม่ได้เป็นโครเมียมนะครับ อ่า เขาบอกว่ามันเป็นท่อเหล็กชุบผมจริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้นะว่าเหล็กชุบมันดูยังไงนะฮะ แต่อันนี้ก็เลยอยากเอามาให้ดูครับดูให้รู้ไปด้วยกันนะครับนี่เหมือนกันเลย เป็นปลายสองชั้นแบบนี้นะ อ่า แล้วก็ รู รูมันจะแบบค่อนข้างจะรีดมากเลยนะ อืม นะครับ ท่อด้านขวาเนี่ยจะมีเขียนนะ อ่าเดี๋ยวเอาให้ดู ท่อด้านขวาเนี่ยจะเขียน Kawasaki นะครับ ชัด จะเขียนคำว่า Kawasaki ตรงนี้ ท่อเดิมหนักมาก เหมาะแก่การเอาไปเล่นเวทครับ ผมก่อนนะครับ อืม